วันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือที่สุดของที่สุดห้างแตกเหรอณตอนเนี้ยอีเวนต์ตอนเนี้ย
<laughs>
ผ่านมากี่กี่
ฮะ
<laughs> ดังแล้วมีคนหาว่าหยิ่งบ้างไหม
จริงเหรอ
เออมีป่ะดาราสาวๆแบบ direct ไอ จี หนูรักพี่หนูชอบพี่ค่ะอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มี
แล้วมันได้ไปต่อไหม
จริง ไม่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 เขาเขามีคนของเขาแล้ว
อ้าวตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนกูดูดีปะเออนี่จะบอกว่าก่อนที่จะไปคุยกับหนุ่มหล่อของเรานะต้องบอกว่าเรื่องราวเขามันมากก็เลยต้องกินอะไรที่แบบมันอร่อยแล้วมันสนุกแล้วมันเพลินจ้ะนี่เลยจ้ะคอนเน่อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ขนมที่แบบอยู่คู่คนไทยมานานมากถึงสามสิบแปดปีแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้นะว่าเขาเป็นขนมของแบรนด์ Useful Food หรือว่าภาษาไทยชื่อว่าอาหารยอดคุณจ้ะ ในเครือยอดคุณนะคะยังมีขนมอร่อยอร่อยดังๆอีกมากมายเลยถ้าอยากรู้ว่าขนมไหนเนี่ยเป็นของแบรนด์ให้ดูสัญลักษณ์พี่เต่าจ้ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะจ๊ะพี่เต่าจ้ะอืมแล้วตอนนี้นะจ๊ะอุ้ยอร่อยมากเลยอะคอนเน่เขามีถึงสี่รสชาติอยู่ด้านหน้านี้จ้ะมีคอนเน่รสดั้งเดิมก็คือกินผ่านนิ้วอร่อยที่สุดและคอนเน่รสชีสเค็มๆนัวๆชอบมากนะจ๊ะเปิดถุงปุ๊บกลิ่นชีสนี่ตีหน้าเลยสายตี้เนี่ยเอาไปกินเป็นกับแกล้มอร่อยมากต่อไปเป็นคอนเน่พรามสีเหลืองทองกลิ่นเหมือนกลิ่นข้าวโพดปิ้งจ้ะรสข้าวโพดนี่คือเข้มข้นมากเหมือนกินอยู่ในทุ่งข้าวโพดและนี่สีเขียวดิฉันแต่งตัวมาเข้ามากคอนเน่รสชาติน้องใหม่จ้ะมาแบบซองเขียวเพราะว่านี่คือคอนเน่รสสาหร่ายบอกเลยว่าเป็นรสชาติที่ผสมผสานลงตัวที่สุดค่ะนี่จ้ะนี่คือรสสาหร่ายนะจ๊ะอือหือนี่มาแบบนี้อือหืออืม
โอ้รู้แล้วมั้ง
มันยังไม่รู้รสนะอืม
น่าจะรู้แล้วมั้ง
อืมกินแล้วอิ่มอร่อยมากจ้ะเพราะว่ารสสาหร่ายเนี่ยมันมีความนัวมันเข้ากันมากเลยอร่อยมากอยากให้ทุกคนไปลองเลยซื้อมากินมาตี้กันได้ทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่ารสสาหร่ายเนี่ยเป็นรสเดียวที่มีไซส์จัมโบ้นะจ๊ะหาซื้อกันได้ง่ายๆเหมือนเคยเลยนะคะก็ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองค่ะและตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและที่สำคัญนะจ๊ะตอนนี้เขาสามารถซื้อผ่านอีคอมเมิร์ซได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะซึ่งฟังให้ดี ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยจ้ะ ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ สองร้อย บาทนะจ๊ะ จะมีโค้ดให้ เอาโค้ดนี้นะคะไปลดได้ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central นะคะ โค้ดนี้ค่ะ จะได้รับส่วนลดจากร้านค้าไปนะคะ ได้รับคอนเน่สาหร่ายไปชิมฟรีเลย หนึ่ง ซอง ขนาด ยี่สิบ บาทค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้จ้ะ หนึ่ง เดือนเต็มๆจ้า ตอนนี้จ้า ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเจอกับดาราชายที่กระแสแบบบูมส์บูมส์ดังข้ามคืนในคืนเดียวงงมากไบร์ทนรภัทรจ้ะ
เสียงเขาดังแบบกรอบแบบเหมือนเขาเนี่ยว่า
สุดยอดกรอบมากๆวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือที่สุดของที่สุดจากหกปีที่เขาคือบัวใต้น้ำตอนนี้เขาโผล่พ้นน้ำแล้วโผล่พ้นยิ่งกว่ายิ่งกว่าเพราะว่าหล่อโคตรและที่สำคัญคือมึงเขาถูกแชร์ไปตามแบบ
Facebook Twitter TikTok
ตอนเนี้ย
<laughs>
มึงเคยดมเหรอ
ไม่รู้กลิ่นมันกระจายฟุ้งไบร์ทนรภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยตายแล้วจะต้องมาอยู่ในเบาได้เบาคือปกติอะสัมภาษณ์ไปก็คือสัมภาษณ์งาน
อืมสาวเช็ค
สาวเช็คอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ต้องคุยเรื่องผ่านมากี่กี่
ฮะ
<laughs> หาน้องหาแล้วผู้หญิงเยอะไหมสาวๆเข้ามาเยอะไหม
เยอะไหม อ๋อเยอะเยอะขึ้นไม่ถึงขั้นเยอะเวอร์แต่มันก็เยอะขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่า
เพราะว่าเราเป็นเขาเรียกว่ามีสปอตไลท์แล้วถูกป่ะ
เออใช่แสงลง
หกปีที่พี่นี้บอกจริงไหมไอ้บัวใต้น้ำเนี่ยคือ
จริงจริง
ทำอะไรมาบ้าง
ทำเหมือนเดิมนี่แหละทำถ่ายละครแล้วก็
ซีรีส์อะไรอย่างงี้
ละครล้วนเลยไปอ่ะส่วนมากประมาณทั้งหมดเลยแหละคือละคร
แล้วบทอะบทแบบดีไหมหรือว่าเราเป็นตัวรองหรือเป็น
ก็เป็นพระเอกแล้วก็ไม่ก็ตัวสองอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวร้ายสลับไปสลับมาสามอัน
แต่มันไม่ถูกกล่าวถึงสักที
ใช่
เพราะอะไรรู้เปล่า
ใต้ล่าหรือเปล่า
ผู้จัดการไปมูจ้ะ
ดังเพราะผู้จัดการไปมู
มูเยอะไงไม่รู้ที่ไหน
<laughs> ถ้ามูแล้วแบบตอบแทนบุญคุณไม่ถูกเลยนะงง
ไม่พี่แจ๊คไปขอบอกว่าให้เรื่องนี้ดังแล้ววันรุ่งขึ้นดังเลย
จริงเหรอ
เออ
ที่ไหนวะ
ที่ไหนเนี่ย
พี่แจ๊คบอกไม่ได้เกี่ยวกับการแสดงของมึงเลยนะ
เกี่ยวสิเขาเล่นดีกูยังดู
<laughs> พยายามตั้งนานแล้วมีความหมายเลยยกเครดิตให้พระเฮียอะไรก็ไม่รู้
กูดู แต่เล่นดีมากเรื่องนี้คือดังมากดังแล้ว มีคนหาว่าหยิ่งบ้างไหม
ที่ถึงหูไว้อะไม่มีนะแต่ถึงเมื่อกี้พี่ฝนมาบอก
แต่ ใครแม่แม่ป้าป้ามาสายมาแต่งหน้าช้า
แฮงมา
แฮงมาจริงไหม
แฮงมา จริงเหรอแฮงมามาทำงานแล้วแบบสภาพไม่ได้อะไรเงี้ยหรอเคยมีที่รู้สึกผิดกับงานจริงๆคือช่วงนั้นเสียงหายแล้วต้องไปถ่ายรายการ
อืม
YouTube อันหนึ่งรายการดำเนินได้
เกิดจากการดื่มปะ
ไม่แน่ใจไม่แต่ไม่น่าใช่จากการดื่มทั้งหมดเพราะก็ดื่มมาตั้งนานไม่เห็นมันพังเลยแต่มันพังตอนนั้นมันก็เลยเสียงแห้งไปแต่ว่าเรื่องมาสายนี้ไม่น่านะเต็มที่ก็อาจจะแบบว่าเราเสร็จงานนี้แล้วไปอีกงานนึงแล้วก็ไปอีกงานนึงในวันเดียวกันถ้าอันแรกมันช้าครึ่งชั่วโมงอะทีนี้มันล่นยาวทั้งวันเลยไง
เออ อ่า อ่าเข้าใจคือนิดนิดหน่อยหน่อยพอคนรู้จักเยอะขึ้นขึ้นดังขึ้นสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันกลับทำให้คนจ้องเข้ามา
ใช่
แต่จริงๆเท่ากับว่าทุกวันนี้คือใช้ชีวิตปกติแม้กระทั่งว่าดังมากแล้ว
เหมือนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ถ้าเป็นพี่ก็คือเอาหมอนอะไรไม่ให้วาง
<laughs>
หมอนอะไรไม่มีเกรด
พักกองได้บ้างเหงื่อออกอะ
<laughs> มันต้องมีนะ feel นี้มันต้องมีแต่ยังเป็นคนเดิมเพราะว่าจริงๆคือเขาก็เขามันมนุษย์อะมันคือมนุษย์อะเด็กผู้ชายคนนึงอะแต่สิ่งที่คนอยากรู้เลยคือ
<laughs>
โสดไหม
โสด
สนิทไหม
ไม่สนิทผมขี้เหงาเป็นคนโสดที่ขี้เหงา
มี
ขี้เหงา
ใจเย็นค่ะนอนคนเดียวไม่ได้จริงไหม
จริง
ทุกวันนี้นอนกับใคร
ถ้าแบบว่าไม่มีใครมานอนด้วยก็จะให้เพื่อนมานอนบ้าน
แล้วมีใครมานอนด้วยบ่อยไหม
เพื่อนมาบ่อยสุด บางวันก็อัญเชิญพี่บ๊อบมาถ้าเพื่อนไม่ว่าง <laughs> ไม่แต่เพื่อนต้องมาคือไม่ได้เพื่อนก็ไม่ได้นอนนะ
<laughs> พี่บ๊อบมาบ้างพี่มาริฮวนน่ามาบ้างใช่ไหม
อ่าใช่ แต่คือมันเหงาไงถ้าแบบอยู่คนเดียวเปิดห้องมาเลยเงียบๆมันมันนอนไม่ได้อะ
เคยไปแบบหาหมอไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบทำไมมันถึงมีภาวะนอนไม่หลับความเครียดป่ะหรือว่าอะไรป่ะ
เคยปรึกษาคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นความเครียดแบบที่เขาเรียกว่าอะไรความเครียดตอนที่เราไม่มีสติอะจิตใต้สำนึกมันเครียดอะไรเงี้ยแต่คือตัวไบร์ทยังไม่ได้เครียดไม่มีเรื่องเครียดเลยเลย
ไม่ ไม่รู้ว่าตัวเองเครียดถูกป่ะ
เออไม่รู้ว่าตัวเองเครียด
แต่นอนไม่หลับ
แต่นอนไม่หลับ
แปลว่าที่ผ่านมามีแฟนมาทุกคนต้องอยู่ด้วยกันแต่เขาเป็นคนย้ายมาหรือเราต้องเป็นคนย้ายไป
อยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนย้ายมา
เพื่ออย่างน้อยก็นอนกับเราตอนกลางคืนเจอกันตอนกลางคืนก็ยังดีกว่า
ใช่ ใช่ก็เราไม่มีเวลากลางวันเราทำงาน
กลางคืนเราทำอะไร
นอน
เก่งมาก
<laughs>
ไว
อ๋อมันก็ต้องมีเย่เย่บ้างแหละนะแม่
ทำ โอ๊ยไปมึงอย่าไปเปิดทางให้มันลูกอย่าเปิดทางให้มันเออจี้จังเลยมีแฟนมาทั้งหมดกี่คน
จี้จังเลยโอ้ย โอ้
นับเป็นแฟนนะ
น่าจะสักห้าหกคนมั้งครับ
คนแรกประมาณ
ที่นับเป็นแฟนจริงสักประมาณมสามแล้วกันนะ
มีคนในวงการไหม
อ๋อเคยมีคนหนึ่ง
อ่าไปทองหล่อเอกมัย มีสาวไปด้วยไหม
ส่วนมากไปเจอที่นู่นส่วนมากไปเจอที่นู่น
หมายถึงว่าไปที่ร้านแล้วเข้ามาคุยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ได้เตรียมใครไปจากบ้านเลย ไม่ได้นัดใครไปไงเข้าใจไหม
กูเกลียดสำเนียงไม่ได้เตรียมใครมาจากบ้านเลย
เราจะชอบเป็นคนเข้าไปหาเอง
จีบเอง
จีบเองใช่ก็สนใจชอบก็เข้าไปคุยแล้วก็ชวนไปนู่นไปนี่แล้วก็มีคนถ่ายประมาณนี้แต่ไม่ใช่แฟนไงเข้าใจไหม
โสดมานานยัง
ไม่นานครับประมาณสองสามเดือน
ไอ้สองสามเดือนเนี่ย จูงมือเนี่ยมากี่คน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ผมว่าน่าจะสักสี่ ประมาณนั้น
แต่ยังไม่มีคนเข้าตาเลยใช่ป่ะหรือว่าพอพอจะแบบอ้า
ไม่พอเราคุยไปสักพักหนึ่งเราก็จะรู้สึกเองแหละว่าคนนี้ไปต่อได้หรือเปล่า
อืมก็ปกติเรื่องปกติของวัยรุ่นทั่วไปนะตอนนี้ก็คือโสดแต่ว่าไม่ได้สนิทหรอกก็มีผู้หญิงเข้ามาเรื่อยๆแต่เขาขอเป็นฝ่ายจีบเองดีกว่าแต่มาพูดถึงเรื่องของงานบ้างดีกว่าตอนนี้ดังขนาดที่ว่ามีพรีเซนเตอร์มีละครมีอะไรอย่างเงี้ยเข้าเยอะไหม
ใช่ ใช่ ละครมีเรื่องเดียวก็คือปกติละครก็คือ loop เดิมกับตอนตอนยังไม่ดังขึ้นมาเลย
ไบร์ทจะรับทีละเรื่องอยู่แล้วป่ะ
คือหลังจากนี้กะว่าจะรับทีละเรื่องถ้าถ้าอีกเรื่องนึงมันไม่ได้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆอะนะก็จะรับแค่เรื่องเดียวเพราะว่าอยากทำอย่างอื่นบ้าง
อืมอืม เช่น
เช่นแบบไปทำอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าถ่ายละครสองเรื่องคือไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตเนี้ย
อ่ะโอเคโอเคพรีเซนเตอร์ล่ะมีบ้างไหมตอนนี้
เออมีมีมีตอนนี้รู้สึกจะมี confirm มาแล้ว สาม สามตัวครับใช่
ปังปังเว้ยห้างแตกเหรอณตอนเนี้ยอีเวนต์คนไปเยอะมาก
เยอะอันนี้คือเยอะจริงคือแบบพูดได้เต็มปากแล้วว่าเยอะล่าสุดคือไปโคราชมา
ตกใจปะ
ตกใจมากตอนที่เราเดินมาถึงหลังเวทีเราก็เห็นแล้วว่าคนมันเหมือนเหมือนคนมันทะลักมาข้างหลังอะเราก็เลยอุ้ยเยอะจังอะไรเงี้ยแต่พอเราขึ้นไปหน้าเวทีเราถึงเห็นว่าโอ้โหมันแบบ
อืม อืม
แบบเยอะมาก
วันที่เรารู้ตัวว่า โหคนมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะไบร์ทรู้ตัวป่ะว่ามันเกิดจากอะไรมันดังมาจากอะไร
คือต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะแบบ timing มันเทพเจ้ามากคือ
อืม
ละครมันดีละครมันดังใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็ไปตามดูว่าเราคือใคร
อืม ครับ
แล้วก็ไปเอาพวกคลิปสัมภาษณ์ต่างๆใน TikTok เออที่เราเคยทำไว้ตั้งนานแล้วอ่ะ
ที่เราเคยทำ เออ
มันก็ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็เป็นไวรัลขึ้นมาอีกบวกกับมีคอนเสิร์ตห้าพระเอกตอนนั้นเราเปลี่ยนสีผมอีกแล้วมันก็แบบคนก็แชร์กันไปอีก
เออไอเรื่องเปลี่ยนสีผมเนี่ยแม่งทุกคนชมหมดเลยว่าไบร์ทเปลี่ยนสีผมแล้วแบบดูหล่อดูราศีแบบจับอีกเยอะอะแล้วก็กลายเป็นแบบดังในชั่วข้ามคืนจริงๆ
ใช่มันทุกๆอย่างมันแบบส่งเสริมกันหมดเลยอะที่พูดมาเมื่อกี้
ย้อนกลับไปตอนเด็กๆเราเป็นคนนิสัยแบบไหน
ตอนเด็กเราก็เด็กผู้ชายแบบเด็กเด็กผู้ชายเด็กไม่ยอมคนอะ
ต่อยตี
ต่อยตีทางนั้น
ก็คือสู้
สู้ใช่
เป็นเป็นนักสู้สู้จนแบบแม่ก็คือต้องหลั่งน้ำตาให้กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์
ใช่ ใช่ใช่คือแม่ไม่ได้ร้องไห้เสียใจที่เราไปต่อยเขาไม่เสียใจที่เราเจ็บจะชนะจะแพ้แต่ลูกเจ็บกลับมาเป็นแผลแล้วแม่จะแบบเสียใจ
เออ แล้วเราเลิกต่อยตีตอนอายุเท่าไหร่
ตอนทำงานแล้วสิบเก้าสิบเก้ามีอยู่ยี่สิบ
ยี่สิบมึงเพิ่งเลิกต่อยตีเหรอเนี่ย
ใช่เขานี้ไม่มีละ
อาจจะแบบวุฒิภาวะเริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มแล้วก็เข้ามาอยู่ในวงการด้วย
วุฒิภาวะนี่ไม่เกี่ยวเลยคือทำงานล้วนๆเข้ามาอยู่ในวงการเราเรารู้เลยว่าอุ้ยเรากว่าเราจะมาตรงนี้มันไม่ง่ายนะถ้าเราไปต่อยเขาแล้วมีคนถ่ายคลิปเราไว้เนี่ยเราดับเลยนะตอนที่เราเล่นเล่นละครแรกๆอ่ะมันเขินนะ
อืม สิบ เขินมาถึงเขินเพื่อน
เขินเพื่อน
เพราะว่า
ว่าเราไม่ใช่แบบนี้ไงเมื่อก่อนอ่ะเราเป็นผู้ชายที่แบบโอ้ต่อยตีผู้ชายแบบดิบๆคนนึงเลยแล้วแล้ววันนึงต้องมาแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยอายคนมากเคยแบบครั้งนึงไปถ่ายละครแล้วต้องกลับไปเรียนมหาลัย
อืม อืม
แล้วกลับมาถ่ายต่ออะไรเงี้ยเราไม่ได้แล้วเราต้องแวะกลับบ้านไปอาบน้ำสระผมล้างหน้าก่อนอ่ะไม่อยากแต่งหน้าไปให้ใครเห็นรู้สึกว่ามันน่าอายมาก
ผู้ชายคือคนที่เขาไม่สำอางอะเนาะแบบคือไม่เคยแต่งเลยอยู่ดีวันนึงอะเฮ้ยมึงเอาไงเฮ้ยมึงเอาไงแต่อีกวันนึงก็คือปากคุณชมพูมาเลยอะแล้วก็นั่งเรียนอะแต่ก่อนคืออยู่หมู่บ้านเดียวกับคู่อริคือมันก็เลยมีเรื่องบ่อย
อืม เออ เหมือนกับว่าคู่อริเราอะมองว่ามันคือแก๊งแก๊งหนึ่งไอ้ฐานทัพของไอ้แก๊งนั้นน่ะที่เขาจะมานั่งสุมหัวกันเนี่ยมันอยู่หมู่บ้านเราเท่ากับว่าทุกครั้งที่เราจะขับกลับบ้านเนี่ยเราต้องขับผ่านพวกมันทุกวัน
เออ ผ่านผ่านก่อนมันรู้ไหมว่ารถเราคือคันนี้
มันรู้มันเคยตามมาถึงหน้าบ้านเลยหลายครั้งตามมาแล้วโหถือมีดมาตะโกนอะไรแบบ
จริงเหรอแต่วันนี้เขารู้ไหมว่าไบร์ทคือไบร์ทนรภัทรที่แบบพระเอกช่องวันแล้วอะ
ใช่ พวกมันก็อาจจะรู้นะ ถ้าเป็นตอนนี้แล้วอะนะ
<laughs> ขับกลับไปก็น่ากูก็ว่าหลายยกนะ
เออถ้ามึงฟังอยู่นะเลิกยุ่งกับกูซะถ้ามึงไม่เลิกนะกูไปซัดมึงแน่
<laughs>
เราเล่นเราเล่น
หยอกพี่เขาหยอกลูก
หยอกหยอกน้อง
พี่เขาหยอกเล่นมันแค่แค่เด็กผู้ชายไม่ถูกกันเฉยๆแต่นะตอนนี้ก็คือหนึ่งมาทำงานแล้วมันก็ทำให้เรารู้จักรับผิดชอบขึ้นไบร์ทว่าการเข้าวงการมันเปลี่ยนอะไรไบร์ทบ้าง
ใช่ ที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้เรามีเป้าหมายพอเรามาทำงานเนี่ยเราเริ่มเริ่มได้อยู่ในสังคมในสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนมีเป้าหมายหมดเราก็เลยเหมือนกับถูกสังคมเปลี่ยนแปลงให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเลยเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
คือรอบตัวเรามีแต่คนที่แบบเหมือนคัดมาแล้วอะว่าเออฉันมีความฝันแล้วฉันจะทำให้ได้อะไรเงี้ย
อืม คือไบร์ทอ่ะมีแฟนเอาสำหรับพี่นีนะพี่นีรู้สึกว่ามีมาไม่ได้เยอะมากห้าหกคนแต่
อืม
เห็นบอกว่าแฟนคนล่าสุดอะคือคนที่สอนให้รู้จักว่าคำว่ารักคืออะไร
เขาไม่ได้มาสอนเราขนาดนั้นหรอกแต่เราอะดันไปเจอ meaning ของอันเนี้ยตอนอยู่กับเขาเขาแบบว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเราเลยปกติเราเจอคนเรียกร้องตลอดเอ้ยอยากได้อันนั้นอยากทำอย่างนี้ไม่เห็นทำอย่างนั้นเหมือนคนนั้นบ้างอะไรเงี้ยพอเราเจอคนเนี้ยเขาไม่เรียกร้องอะไรเลยจนเรารู้สึกว่าเอ้าที่เราเคยเจอมาคือเราต้องทำแบบนี้นะเอ้าไม่ทำแล้วไม่โกรธเหรอวะ
อืม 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 อืม
ไม่เป็นไรแบบไม่เป็นไรจริงๆไม่ใช่ที่แบบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบไม่เป็นไรปลอมๆของผู้หญิงอะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้จังอยากทำให้จังพอมันรู้สึกอย่างนี้บ่อยๆเราเลยรู้สึกว่าอ๋อนี่คือความรักหรือเปล่าวะอยากให้เขาสบายอยากให้เขาไม่เหนื่อยอยากให้เขาไม่ลำบากอยากให้เขาไปอวดเพื่อนเลยอะไรเงี้ย
อยากให้อืม แต่ว่าก็มีเหตุให้เลิกกัน
ใช่คือมันทะเลาะกันบ่อยคือข้อเสียของคนล่าสุดคือเป็นคนหึงหวง
อ่าขี้หึง
ความจริงเกือบทุกคนที่เคยเจอมาขี้หึงเกือบหมดเลย
เพราะคุณเจ้าชู้
ไม่คือตอนตอนตอนไม่มีแฟนนะอาจอาจจะแบบไปเรื่อยนะแต่ตอนมีแฟนนะไม่มีแน่นอน
แล้วมันจะหึงอะไรวะ
เพราะว่ามันเป็นภาพจำพี่นี่มันเป็นภาพจำตอนเราโสด
โอเค เหมือนว่าในระหว่างที่เราจีบคนนี้เราอาจจะแบบมีคุยคนนี้บ้างเขาก็เลยจำได้ว่าตอนก่อนมึงจะคบกับกูเนี่ย
อ่าใช่ อ่า
มันมีอีกสี่ห้าคน
ใช่
เขาเลยคิดว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องที่ผ่านมาของไบร์ทเนี่ยแฟนคนก่อนๆเนี่ยไว้ใช้เวลาในการศึกษาหรือคุยหรืออยู่ด้วยกันน่ะน้อยมากไม่เคยถึงเดือนเลยสักคนหนึ่งอาจจะมีคนล่าสุดนี้นานหน่อยแต่ว่าก่อนอันนี้คือแบบเหมือนเรา
อืม นิดๆแล้วจะคบเลย
เราเจอแล้วถูกใจแล้วเราก็หลงหัวปักหัวปั๊มเลยอะแต่รอบนี้เราคิดว่ามันต้องไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม ต้องนานกว่าเดิม
ต้องนานกว่าเดิมต้อง
ศึกษาเยอะกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าสิ่งที่เจอคือแรกๆมันดีหมดเลย
อืม
พอผ่านไปสักหกเดือนเนี่ยมันเริ่มแบบแสดงมุมลับที่ไม่เคยได้เราเห็นในตอนแรกออกมา
จากที่ไม่เคยหึง
เออใช่
แมงหึง จากที่แบบไม่เคยตาม มันตามเว้ย
ใช่ใช่
ทั้งนั้นที่เราทำงานอยู่หรืออะไรเงี้ย อาการพวกนี้จะออก
อาการประมาณนี้ใช่
บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เลิกกันเพราะคนนี้ขี้หึง แต่สมมติเราไปเจออีกคนนึงแล้วเราดันถูกใจแล้วเขาเป็นคนขี้หึงตั้งแต่เริ่มอ่ะ อ๋อ เราเข้าใจแล้วว่าเป็นคนอย่างนี้
เออ
เราก็สามารถที่จะปรับจูนเข้าหาเออ
รับมือได้
ถูกป่ะแต่บางทีมันมาเริ่มเอาตอนที่หมดโปรไปโปรไปแล้ว
ใช่
แล้วมึงมาเป็นตอนเนี้ยกูอ้าวเฮ้ยกูทำไงวะ
อืม
เพราะว่างานกูก็เป็นแบบนี้ กูต้องจูบนางเอกอ่ะ กูต้อง
ใช่
กดสองข้อ one night stand คือครั้งเดียว
แบบไม่จะไม่จะพยายามไม่ทำอย่างนั้นอย่างน้อยต้องสอง
หรอ มึงกำลังจะดีอยู่แล้วไบร์ท
<laughs>
ไอ้ภาพทั้งหมดที่แม่งคุยมากำลังดีแล้วลูก
เอ้าก็แบบรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปในวันเดียวอ่ะอาจจะแบบ
อ่ะถูก มันยังไม่ได้ศึกษาเออ
อาจจะไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นก็ได้คือเพื่อนจะชอบพูดกันว่าอย่าลดสเปคเพราะความเลยต้องมีครั้งที่สองไงว่าอ๋อยืนยันคำเดิมไหมคนนี้โอเคใช่ไหมโอเคไป
เออเออเออ ถึงถึงจะรู้เนาะ มันถึงจะรู้ว่าแบบอ๋อ
ใช่
คนนี้มัน มันไปกับเราได้ เรื่องเซ็กอ่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าจะอยู่กับคนนี้ได้ไหมวะ จะไปกันได้ไหม
อืม
จะไปกันรอดไหม เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการคบกันหรือมันก็อาจจะเริ่มบางคนก็เริ่มต้นจากตรงนี้ ก็คือมีกฎวางอย่างนี้ กับอีกอันนึงคือคนในวงการเหรอ นางเอกเหรอ
ใช่คือไม่อยากให้มันเป็นจุดสนใจทั้งสองคนนะเราเป็นคนในวงการเขาคนในวงการแบบต่างคนต่างมีชื่อเสียงทำอะไรก็มีคนแบบว่า
จับตามองหมด
ไปหมดอะไรเงี้ย
เลิกกันคนก็ด่าเป็นกระแส มีแฟนคลับทางนี้ แฟนคลับทางนี้อีกแล้วปวดหัวอีก
ใช่ ใช่ไม่อยากให้กลุ่มแฟนคลับมันต้องเป็นปัจจัยในการที่ทำให้เราอยู่กันต่อ
อ่า
เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะเลี่ยงเลี่ยงได้ยาก
เพราะฉะนั้นคนนอกวงการมีสิทธิ์โคตรๆคุณมีสิทธิ์ได้พระเอกเป็นผัวค่ะ นี่
อืม
เออ มีป่ะ ดาราสาวๆแบบ ไดเรก ไอ จี หนูรักพี่ หนูชอบพี่ค่ะ อย่างเงี้ย มีไหม
ก็มี
ตอบไหม
ตอบจริง
แล้วมันได้ไปต่อไหม
ไม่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 เขาเขามีคนของเขาแล้ว
อ้าว แล้ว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 การแล้วการ
มันไม่มี
ดี เอ็ม เขามันเป็น ดี เอ็ม แนวไหนแบบแบบเจ้าชู้ใส่เราหรือว่าไง
ก็น่ารักน่ารัก flirt flirt นิดนึงแต่แบบไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียด
ยังไงยังไงยังไง
พูดไปเขาก็รู้สิ
เขาไม่รู้เขาไม่ดูหรอกอีดอกรายการ
เขาดูรายการดังค่ะรายการกูดังค่ะแต่ไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหมคนในวงการที่บอก
เขามีแฟนแล้ว
อ๋อถ้าเขาไม่มีอ่ะ
ก็ไม่แน่อาจจะแวะไปเล่นด้วยแต่ว่าไม่คบ เพราะยัง
หรอ
คือคุยไว้ว่าปีนี้ยังไงก็ยังไม่มีแฟน
อยากทำงานอย่างเดียวก่อน
เนี่ยทำงานก่อนใช่
โอ้เพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากมันจะมีแบบดาราหลายคนที่แบบไปเรื่องเพลงอะอย่างทอยใช่ไหมทอยก็เป็นไปมีเพลงไปทำเพลงบ้างเรามีไหม
จริงๆผมชอบทำเพลงนะชอบอยากอยากมีของตัวเองเหมือนกัน
อืม
ยิ่งเวลาแบบไป
ออกอีเวนต์เนาะ
ออกอีเวนต์แล้วเราต้องมานั่งเลือกเพลงว่าแบบโอ้อันนี้ค่ายนู้นไม่ได้อันนี้ค่ายนี้ไม่ได้เรารู้สึกว่าทำไมไม่ทำเองซะเลยวะ
เออ นี่ต้องรีบตีเหล็กตอนมันยังร้อนอยู่นะ
ใช่ใช่
เออมันต้องเอาเพลงที่แบบ TikTok ได้เออตอนเนี้ย
เออใช่แต่ถ้าผมทำผมไม่อยากทำแบบอย่างนั้นน่ะพอเราได้ทำทั้งทีอะแบบเราจ่ายเงินเองด้วยไงเราก็อยากทำแนวที่เราแบบที่เราอยากทำจริงๆอะไร
เออเออเออ และแล้วแนวที่เราอยากทำจริงๆอ่ะมีอะไร
คือแนวแบบ อาร์ แอนด์ บี Hip Hop หน่อยๆอะไรเงี้ยผมเพิ่งคุยกับพี่ไฮไป Paper Plane นะครับนักร้อง
อืม
Paper Plane
ครับเพราะฉะนั้นก็รอทั้งเพลงหรืออะไรก็ได้แต่ตอนนี้ผลงานที่คนจะได้ดูของไบร์ทมีอะไรบ้าง
ก็มีมีมี YouTube นิดหน่อยที่กำลังถ่าย vlog หน่อยๆใช่เวลาเราไปทำงานเราก็จะเก็บภาพไว้แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสักอันเลยถ่ายมาห้าวันแล้วมี
ตอนนี้ใช่ไหม
Twitch ครับคือแอป stream เกมที่เราชอบเล่นเกมแต่ว่าไม่ได้เล่นมาสองเดือนแล้ว
อ่า
แล้วก็
แป๊บนึงนะ ฝากผลงานเนี่ยมันต้องฝากแบบอัปเดตด้วย
รอขมวดจบอยู่ไงก็คือสุดท้ายเนี่ยดูหน้า
อ่าโอเค
ไอ จี จะมี ไลน์ Open Chat เอาไว้ตามตารางงานเราว่าเราไปไหนถ้าอยากเจอกันแนะนำว่าไปเจอตามอีเวนต์ดีกว่า
อ๋อ กลุ่มกลุ่มแฟนกับแฟนคลับเขาก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นใช่ไหมแต่ว่าปีหน้าเนี่ยได้ดูแน่นอนละคร
ใช่ใช่ครับ ละครปีหน้าครับผม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจะไปอีเวนท์ที่ไหนก็แล้วแต่ไปตามคือไบร์ทบอกแล้วว่าสิ่งที่แบบเขา
มีผลมีผล
happy ที่สุดก็คือวันที่เขาไปห้างที่โคราชแล้วแบบเขาตกใจมากเพราะว่าคนเยอะมากแล้ววันนี้คือกูคุยกับไบร์ทอ่ะกูรู้สึกว่า น้องมันคือมนุษย์อ่ะมันคือมันคือคนที่ใช้ชีวิตจริงๆอ่ะในยุคปัจจุบันกูไม่อยากเห็นพระเอกที่เป็นแบบพระเอกแบบพระเอกนึกออกไหมแต่กูอยากเห็นพระเอกที่แบบ แบบเนี้ย พระเอกที่เป็นมนุษย์จริงๆอ่ะนี่คือไบร์ทนรภัทรครับ
โอ้จบหล่อเลยอะขอบคุณครับ
จบ ไปดิก็จบไง จบเลยจบละ ห้าพระเอก
อืม
เหรอใครเจ้าชู้สุดห้าคน
ตีพลพัฒน์ครับ
ทำไมคนโยนให้ตีทุกคนเลยวะ
ไม่ได้โยนพูดจริงตรงอะรองจากตี
เราที่หนึ่งใช่ไหม
ที่ผมที่สี่อะ
โอ้โห กล้าพูด
เอาเอาจริงๆ
แต่ที่ห้าคือใครวะเหน่ง
หมอเหน่ง
เหน่งดูเรียบร้อยสุดเลยอะเหน่งก็คือ ดูแลแมวดูแลอย่างนี้นะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง One Playground แล้วก็ซานิเบาได้เบาด้วยนะจ๊ะและดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ครับนี่เลย หรือจะตรงนั้น อะหรือจะตรงนี้อะตรงนู้นดีกว่า